ไปดูนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนอันต่อมานะครับ เรื่องของ South China Morning Post นะครับเป็นสื่อ ทางตอนใต้นะของจีนนะก็มีการออกมาบอกนะฮะว่า นี่ฮะจีนเนี่ยเล็งเห็นเล็งกระบวนการการเติบโตเศรษฐกิจไปทางไอ้ robot robot manufacturing แล้วนะครับ fuel economic growth นะฮะก็อย่างที่เราบอก จี ดี พี เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดับไปจากอสังหา งั้นมันต้องไปพึ่งเครื่องยนต์เครื่องอื่น เครื่องยนต์เครื่องอื่นมันก็เหลืออะไรบ้าง มันก็เหลืออุตสาหกรรม เหลือ เอ ไอ เหลือ เอ่อ robotic หรืออะไรเงี้ย งั้นพวกนี้แหละที่จีนกำลังจะสนับสนุน เพราะฉะนั้นถ้าใคร มองหาโอกาสหรือว่าถ้าการลงทุนเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวนะไม่อยู่ในข่าว ส่วนตัวมองว่าบริษัท tech จะต้องมา เพราะว่าถ้าจะเติมเต็ม จี ดี พี ที่เหลือเนี่ย tech ต้องมานะเราจะเห็นเรื่องของนโยบายที่ผ่อนคลายกับ Tencent Alibaba อะไรมากขึ้นนะ tech จะมา robotic มาเอ่อพวก Advanced Technology มันจะต้องมานะเพราะว่าจีนหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าจะเอาตรงเนี้ยดึง everything jingle bell ขึ้น ดึงขึ้นแล้วไอ้อสังหา drop ไม่เป็นไรอันนั้นจงใจจิ้มให้แตก แต่อันเนี้ยจะดึงขึ้นมาเพื่อชดเชยกันนะให้ จี ดี พี ยังพอไปได้นะนั่นเป็นสาเหตุทำให้จีนตั้ง จี ดี พี ไว้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้สูงอะไรมากมาย เพราะว่า มันจะไปโตเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันไม่มีอสังหาแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะจีน move to shore up นะ investor confidence แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จีนมองเล็งๆไว้คือการลงทุนจากต่างชาตินะฮะและอันนี้แหละที่อเมริกาก็รู้ดีรู้ดีรู้รู้แบบรู้ตลอดเลยว่าจีนคิดอะไรอยู่จริงว่ามันก็ทันกันนะนะพวกนี้ไม่ต้องห่วงทันกันอยู่แล้วรู้ว่าจีนภาพรวมภาพใหญ่มีปัญหาอสังหาต้องการจะใช้ไอตัวเทคโนโลยีเนี่ยดึงทุกอย่างขึ้นและเกิดอะไรขึ้นกับ กับ สหรัฐและยุโรปฮะและพันธมิตรฮะ ประกาศแบนเนี่ยฮะช่วงนี้ไม่เห็นแล้วว่าแบนไม่ส่งเรื่องเซมิคอนดักเตอร์แบนเรื่องนั้นแบนเรื่องนี้เรื่องเทสลาเรื่องนู่นเรื่องนี้เพราะรู้ว่านี่คือ สิ่งที่จีนคาดหวังว่าจะเอามาดึงประเทศให้ขึ้นหลังจากจิ้มอสังหาตกนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอเมริกาทำหนักไปกว่านั้นคือประกาศนโยบายบอกห้ามบริษัทอเมริกันไปลงทุนในจีนด้วยซ้ำนะฮะคือกีดกันนะ limit ด้วยไม่ใช่ว่าห้ามหรอกว่า limit เอาไว้นะฮะแม้ทั้ง BlackRock เองเนี่ยก็ยังต้องเรียกโดนเรียกมาสอบสวนเลยนะว่า ไปลงทุนอะไรทำไมยังไม่รีบถอนอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็ น่าสนใจนะภาพมันคือชัดเจนนะแล้วมันก็ล้อกันอย่างเงี้ยแหละก็ซ้ำเติมกันไปมางั้นอเมริกาก็รู้ดีเรื่องนี้นะฮะจีนเองก็ต้องพึ่งตนเองไปก่อนนะครับงั้นช่วงนี้ก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นฮะให้กับนักลงทุนว่าเฮ้ยประเทศฉันยังดีนะก็เข้ามาลงทุนในจีนกันเถอะ แต่แต่ลำบากนิดนึงนะช่วงนี้ภาพมันอาจจะอาจจะนิดนึงนะแล้วก็อสังหาเองเนี่ย เอ่อมันก็เหมือนคนจีนส่วนใหญ่ก็ต้องบอกมันก็เหมือนเมาอ่ะนะวิธีเมาอ่ะวิธีเมาซื้อหุ้นเป็นไงเขียวค่อยซื้อพอมันมันมันเขียวแล้วน่าซื้อเขียวโอ้โหมันน่าซื้อจังเลยซื้อจะได้ไปขายให้แพงต่อ พอแดงปั๊บซื้อไหมแดงมันไม่อยากซื้อนะครับแดงปั๊บมัน แดงเนี่ยแสดงมันมีปัญหามันตกมันอาจจะตกอีกนะฮะคนส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดจุดวาร์ปไงเวลามันขึ้นก็ขึ้นเยอะลงก็ลงแบบลงแบบ ชี้เป่งเลยมันไม่มีจุดรับที่ทุกคนอยากจะรับนะตอนนี้อสังหาราคาลงแล้วแต่คนลงซื้อไหมไม่ซื้อ เพราะเดี๋ยวมันจะลงอีก คิดอย่างนี้นะลงเนี่ยแสดงว่ามันไม่ดีเดี๋ยวมันก็ต้องลงอีกและคนจีนก็เลยไม่ซื้อนะครับในขณะที่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นมันเพิ่งขึ้นมาเมื่อปีแล้วขึ้นมาตั้งห้าเท่าตัวซื้อไหมซื้อ ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกสองเท่าตัวเฮ้ย <laughs> แต่มันสูงแล้วนะซื้อก็ยังซื้ออีกนะฮะมันโคตรแตกต่างเลยนะผมเห็นภาพคือ แพงแล้ว ก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องแพงได้อีกอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าพอลงเนี่ย ถูกนะ ก็ไม่ซื้อเพราะถูกได้อีกนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอสังหาจะต้องดมดำดิ่งลงมาถึงจุดหนึ่งที่แบบมันถูกมากๆจริงๆนะ correction ครั้งนี้เป็น correction ครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ ถึงจะยอมซื้อนะครับอันนี้มาดูสื่อจีนบ้างนะครับ Wall Street จีนนะฮะ ซี เอ็น เนี่ยก็มีการพูดถึงนี่ผมกดแปลนะจริงๆมันเป็นภาษาจีนนะก็เหมือนเดิมแหละเป็นเรื่องของการเอ่อเตรียมพร้อมนะกลต. กลต.ของจีนนะเป็นการรายงานนะว่ากลต.จีนเองก็ร่วม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรร่วมแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะกลต.ด้วยนะ โดยการสนับสนุนให้ทุกคนมาเทรดหุ้นมา ลดค่าธรรมเนียมของโบรกเกอร์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะก็ support financial ก็เพื่อให้เพื่อให้เงินมันสะพัดไงในตลาดหุ้นไม่ไม่ย่ำแย่ไปกว่านี้นะครับก็มีมาทุกนโยบายเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติกลต.แล้วก็หลายๆเรื่องนะเพื่อนๆโอเคจีนน่าจะอิ่มเอมกันประมาณนี้นะครับเขาก็ตัว China Hidden โอเคก็ประมาณนี้นะ ข้ามไปต่อ Shadow Bank อ๋อ Shadow Bank เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของบริษัท Trust Trust Company นะฮะหรือพวกกองทุนทั้งหลายเนี่ยที่พวกจงจื่อนะฮะยังจำได้เนาะที่เล่าให้ฟังแล้วมาประท้วงหน้ามีตำรวจไปเคาะหน้าบ้านด้วยนะ <laughs> จงจื่อจงหลงเนี่ยก็ยังคงมีปัญหานะเรื่องของเนี่ยวันทีเลียนหยวน ยังหาเงินมาชำระนะคืนบอนด์ที่หุ้นกู้ที่มาซื้อไปไม่ได้นะไอ้หุ้นกู้ทั้งหลายเนี่ย ผมมองว่าเดี๋ยวมีสิทธิ์การปล่อยล้มแน่นอนนะอันนี้น่าสนใจแล้วก็ ตอนนี้ปัญหาที่ต้องเร่งแก้ที่สุดเลยก็คือไอ้อสังหาที่มันค้างเติ่งอยู่นะแล้วก็ไม่ ไม่ยังสร้างไม่เสร็จอีกล้านกว่ายูนิตเนี่ย เอ่อ มันมีความสุ่มเสี่ยงว่ามันจะลามไปที่ธนาคารนะ เพราะว่า เอ่อ เมื่อ เมื่อสร้างไม่จบและไม่คิดจะสร้าง ลูกค้าหรือว่าผู้อยู่อาศัยจะไม่ยอมผ่อนต่อ พอไม่ยอมผ่อนต่อธนาคารทำไง ธนาคารก็จะไม่มีตังค์นะ เออ แล้วธนาคารก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าก็อ้างว่า ฉันทำสัญญาผ่อนบ้านเนี่ย เพื่อหวังว่าฉันจะได้บ้าน แต่ในเมื่อบ้านมันไม่มี มันผ่อนไป มันก็จะไม่มีบ้าน เพราะฉะนั้นถือว่าสัญญานี้โมฆะนะ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ต้องผ่อน อันนี้มันคือสิ่งที่ เอ่อ เอ่อ แบงก์ชาติ ผู้ว่าแบงก์ชาติจะต้องเรียกบริษัทอสังหามานั่งเมาส์กันนะ มานั่งคุยกันอีกทีนะว่าเอาแก้ยังไงนะ แก้ให้มันจบๆนะเรื่องพวกนี้ เอ่อ จะต้อง รีไฟแนนซ์ รีสตรัคเจอร์ อะไรกันใหม่ไหม สำหรับโครงสร้างการผ่อนแล้วทำให้โครงการมันไปได้ แล้วก็ส่งมอบบ้านได้ในที่สุดนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะลามต่อไปถึง เอ่อ ธนาคารด้วยนะครับ